สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกัน กับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ realme C สิบเอ็ด จอแตกมาก็มีอะไรครับมาช่วยกันทำงานให้มันดีขึ้นมา หลักการง่ายๆก็คือการเปลี่ยนจอนะครับ แกะฝาหลังออก ก็ทำมาหลายๆรุ่นนะครับ แต่ตัวนี้จะแข็งหน่อย ไอตัวฝาด้านหลังนี้รู้สึกว่าแกะออกยากนะครับ ไม่เหมือนยี่ห้ออื่น ติดล็อกเพียบเลย โอเค ออกเสร็จเรียบร้อยนะ การแกะก็คือแกะเฉพาะด้านบน ด้านบนนี้จะมีน็อต จะมีตัวครอบไว้ ขันน็อตออกให้หมด คือด้านล่างไม่ต้องแกะครับ เหลือด้านบนอย่างเดียว เพราะเราจะถอด แพจอ ถอดอ่า แพแบตเตอรี่ออกนะเพื่อจะยกแบตออก โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ยกตัวครอบนี่ออก เห็นไหม จะมีซ็อกเก็ตอยู่ ก่อนอื่นก็คือถอดตัวแบตนะฮะ ตัวจอยังนะครับ ถอดแบตดึงแบตออกก่อน อย่างเงี้ย ตัวนี้มันจะมีที่รองไว้นะครับ มันจะเป็น ตัวแผ่นรองกาวไว้ นี่ผมจะจับดึงพับออกไปก่อนครับ เนี่ย แล้วจะมาถอดจอออกค่ะนี่ วิธีการง่ายๆนะครับ เมื่อเราถอดจ็อกเก็ตจอแล้วดึงแพออกแล้วก็เป่า เหมือนเดิมนะครับ ทำงาน ไปเรื่อยๆนะฮะ รู้สึกว่ามันจะแน่นกว่าของ Oppo กับของ vivo นะครับเนี่ยงัดออกยาก โอเคนะครับ เดี๋ยวมางัดออกก่อน ช่วยเป่าเยอะเลยแน่นปิ๊กเลย นะเจอการอย่างนี้ก็ยุ่งหน่อยนะยุ่งนิดนึง บางทีเราทำงานเราก็ต้องระวังมือนะครับ ระวังเศษกระจก ผมนี่โดนบ่อย หลายๆท่านหาถุงมือมาใส่ทำเท่ๆถุงมือยางครับไม่เหลือแน่นอนครับ กระจกทิ่มเข้ามือร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมได้โดนคาอยู่ในมือบางทีหลายวันก็จะหายนะ กระจกมีอันตรายเศษมันเล็กนิดเดียว โอเคครับ เป่าช่วยหน่อยด้านบนเนี่ย ด้านข้างบนจอ เพื่อจะงัดขึ้นนะครับ รู้สึกว่ามันจะแน่นมากครับของยี่ห้อนี้ กาวคงจะอย่างดีเลยอ่ะ โอเค ออกเรียบร้อย มาถึงจุดนี้ก็ยกออกนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย ตรง ที่เดิมนะครับ เศษกระจกออกให้หมด เวลาเราวางจอใหม่มันจะได้ง่ายนะครับ จอจะมีอยู่ มาดูกันนะ สังเกตดูให้ดีนะครับ ดูว่าจอตัวใหม่เนี่ย มัน จะขาดที่ปิดตรงนี้ไปนิดหนึ่งครับ แกะจากอันเดิมมา เนี่ย มันจะเป็นเทป สีน้ำตาลเนี่ย เอามาแปะตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นระบบไฟหน้าจอ เราแปะไว้ทำไม แปะกันไว้ไม่ให้มันไปช็อตกัน บางทีมันลงกาวลงพื้นอย่างนี้ มันก็ช็อต เมื่อดูเรียบร้อยได้ที่แล้ว ไปต่อกันเลยนะครับดูความสะอาดขอบๆไม่มีเศษแล้ว อันนี้ก็เอากาวมาใส่ งานเดิมๆครับใส่กาว เป็นเส้นๆไป ฝากไว้กับหลายๆท่านที่ทำใหม่นะครับ อย่าไปใส่กาวเยอะนะครับใส่เป็นเส้นๆถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเราก็ยังสามารถ ลอกได้แกะได้นะบางท่านนี่ลอกซะเต็มหลังเลย การทำงานเราต้องคิดเผื่อบ้างนะครับ อย่าไปคิดว่าทำงานจบแล้วเขาไม่มาใกล้หรอกเพราะฉะนั้น ไม่ได้ทำอีกหรอกเครื่องนี้ส่วนมากผมอยู่กับร้านนี่เจอบ่อยนะครับบางเครื่องนี่เปลี่ยนไป สามสี่ รอบก็มี เพราะอะไรเปลี่ยนไปให้ได้ไม่กี่เดือนก็แตกก็กลับมาเปลี่ยนที่เราอีกเราก็ต้องเป็นคนทำงานอย่างเดิมอีกนะครับ แต่นี้เคลียร์เกียร์ดูนี่โอเคแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยเอาจอมากันเนี่ยจอตัวนี้ วางลงไป สายแพรลงไปนะ ไม่ต้องกดแรงนะครับจับเบาๆให้มันเข้าที่กันเลื่อนไปเลื่อนมานะสังเกตดูมันจะเข้าล็อกของมันตามปกติเลย อ่ากวาดก่อน เดี๋ยวมาเสียบจ็อกเก็ตกัน วิธีการเสียบจ็อกเก็ตก็ดูให้ตรงนะครับแล้วก็กดเบาๆแล้วก็ดันแพรขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าไม่ตรงเดี๋ยว ไอตัวจ็อกเก็ตจะแตกนะครับ ทำเบาๆก็ได้ ถ้าเป็นที่ของมันมันก็ลงเองนะครับเสร็จเรียบร้อยดูความสะอาดเนี่ยเอาตัวนี้กลับคืนมา ตัวที่เป็นแผ่นแปะนะฮะตัวนี้ มันติดอยู่ตรงนี้ แผ่นตัวนี้จะเป็นแผ่นกันกาวนะครับกันกาวลงไปกับกันแบตไปติดกาวข้างล่างนะครับจะจะห่อแบตไว้ เวลาเราวางแบต โอเคนะครับก็แบตเตอรี่มาวางลงไปง่ายๆ เสร็จแล้วก็กด ซ็อกเก็ตแบตเข้าไปนะเดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องดูว่าเป็นยังไง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเปิดเครื่องเช็คตอนนี้ผมยังไม่ได้มัดยางนะครับเพราะว่า เปิดเครื่องดูก่อนรอกาวมันยังไม่แห้งหรอกครับใจเย็นมากนะครับพวกนี้ เอายางมามัด วิธีการมัดก็เหมือนเดิมครับมัดด้านนี้ก่อน แล้วค่อยมัดด้านข้าง สวยครับ realme C สิบเอ็ด จัดไปจบงานนะครับ ก็มาฝากกัน เดี๋ยวมาเช็คดูใช้งานได้ตามปกติก็โอเคนะครับแค่นี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ